นะคะ อันนี้เต็นท์ของน้องเบิ้มกับชิชิค่ะนอนด้วยกัน ส่วนอันนี้เต็นท์ของเฮียนุนะคะ กับน้องเอฟนะคะ ไม่รู้ว่าคืนนี้เขาจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกันอีกหรือเปล่านะคะ เพราะเมื่อคืนได้ยินว่าพี่นุพี่นุเจ็บหรือเปล่า
พี่หนูพี่หนูเจ็บหรือเปล่า
Oh my.
เอาล่ะค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันที่สองของเรานะคะกับทริปน่านนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะพวกต้นข้าวนะคะก็คือเอาเต็นท์ไปกางข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ดอยภูคาคอฟฟี่นะคะ ทุกคนค่ะเป็นคาเฟ่กาแฟนะคะ ที่ลานชมดาวใช่ไหมคะพูดถูกไหมถูกแล้วนะคะทุกคนค่ะสำหรับร้านนี้นะคะ ใครที่มานะคะ จะต้องแวะตรงนี้เลย เช็คอินที่นี่นะคะทุกคนค่ะถ้ามาที่น่านแล้วมาไม่ถึงที่เนี่ยเหมือนไม่ได้มานะคะ ทุกคนค่ะเราต้องมาเช็คอินที่นี่ค่ะลานดูดาวอุทยานแห่งชาติดอยภูคาจังหวัดน่านนั่นเองนะคะ ทุกคนเอาล่ะตอนนี้ก็คือตื่นเต้นมากอยากดูดาวอยู่ที่กรุงเทพไม่เห็นดาวเลยนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูดาวด้วยกันนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ตอนนี้ก็ขอตัวเข้าไปสั่ง coffee ดื่มก่อนนะคะ ตามมาเลย โอ้โห มีสุขาหญิงนะคะ ทุกคนค่ะ มีห้องน้ำ มีห้องอาบน้ำด้วยนะ ปึ๊บ นี่คือด้านในนะคะทุกคน เข้าไปเลย มาเลย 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 เอามาเลย นู่นค่ะ เต็นท์ของพวกเราอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ทุกคน
เปล่า
ไม่
เขาเตะให้ละ
พี่ช่วยอีหมอน
ลุกแล้วก็ทำอะไรได้ก็ทำ
เหนื่อยมากครับ แต่ก็คุ้ม ปัง คืออะไรเอวเอลดีบอกว่าเอลดีไง
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จุดกลางเต็นท์ของลานดูดาวนะคะ ทุกคนค่ะอยู่เลยเอ่อถนนลอยฟ้าขึ้นมานะคะ ของน่านนั่นเองอันนี้คือวันที่สองนะคะ นี่คือเต็นท์ของพวกเรา อันนี้คือเต็นท์ของป่าโจ นะคะ ฝั่งนี้ นะคะ อันนี้เต็นท์ของน้องเบิ้มกับชิชิค่ะนอนด้วยกัน ส่วนอันนี้เต็นท์ของเฮียนุนะคะ กับน้องเอฟนะคะ ไม่รู้ว่าคืนนี้เขาจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกันอีกหรือเปล่านะคะ เพราะเมื่อคืนได้ยินว่าพี่นุพี่นุเจ็บหรือเปล่า
พี่หนูพี่หนูเจ็บหรือเปล่า
พูดอะไรกันก็ไม่รู้สองคนนะคะ แล้วเต็นท์นั้นนะคะเป็นเต็นท์ของพี่ต้อมนะคะ ก็คือของพี่ยิ้มเย้าหู้นะคะ กับซ้อแนน ส่วนเต็นท์นู้นเป็นของหญิงอ้วนนะคะ แล้วก็น้องจ๋าจ๋านะคะ ทุกคนค่ะ ก็วันนี้ก็พี่นาก็จะอยู่กับในมือของน้องเบิ้มนะคะ ทุกคนก็เสียใจด้วยนะคะสำหรับใครที่ <laughs> ลุ้นคู่ชิชิป่าโจก็ขอโทษทีนะคะ เสร็จเพิ่มแน่นอนนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ พี่ข้าวจะพาทุกคนไปดูตะวันตกดินที่ถนน หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า ถูกไหมคะ ประมาณนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปชมวิวกันที่นั่นนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นกินอะไรยังไง เดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูนะคะ วันนี้พร้อมกับดูดาวไปด้วยกัน
Okay.
โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันเย็นนี้ ลืมเดี๋ยวพาไปดูเต็นท์พี่เบิ้ม
Okay.
แท้แดเข้ามาข้างในเลยค่ะ เห็นไหมคะกระเป๋าตรงนู้นนะคะ ชุบชุบอ่ะ นอนก่อนนะ ไอ้อะเฮ้ยอะ
หนาวนี้กอดใครครับหนาวไหมกอดกันฮะเยอะ
เหนื่อยวะ
พอมากพอมากไปเที่ยวกับไอ้จอร์จแล้วมันเหนื่อยมันนอนเปื่อยๆกับเบิ้มก็ได้นะคะ
ชิบหายแล้ว
เร็วเร็ว
ดีเจ
ดีเจตาย
เจ
ไม่ได้ยินมา
เกิน พี่ว่าหนักเท่าไหร่พี่ว่าหนักประมาณห้าสิบ
นี่ไง
พอมากพอมาก
ได้แล้ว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 ถ้าหนาวก็ห่มผ้าครับอยู่กับเขาไม่มีค่าเขามาอยู่กับเยียครับผมเฮ้ย
ใช่พี่ปีชาก็ จอร์จกับเจิดเป็นเพื่อนกัน โอ้ยสองคนก็ไม่มันเท่ากับเป็นเพื่อนเบิ้ม เอาอย่างนี้ดิพูดแล้ว
ลาลาลาเย่
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
โอลา อีโช โมเนโมเนเมโนมาเอโม
อยู่ที่ไหนกันคะตอนนี้ จอร์จ ให้จอนกระโดดลงไปเลย
ตอนนี้เราที่ดอยภูผา
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ดู
ดอยภู
ดอยภูคา
ดอยอินทนนท์ครับผม
ดอยภูคา
อ้าวมา
ภู
ดอย
ชื่อเดียวกัน
คา
เต่า
ปะเนี่ย
ภูคา
ดอยเต่า ดอยเต่า
อยู่เกาะช้าง
ไม่ใช่ภูคา
สวีเดน
ภูกระดึงไม่ใช่หรอ ภูกระดึงก็มา
แต่ละคนกันชอบเลยว่ะ
โอเค
เขาค้อไหม
รัฐฟลอริดา
ดอยตุง
เอาเป็นงานเป็นการ
ลานดูดาว
อยู่อ่ะ
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ดอยภูผ
ดอยอินทนนท์
ภูคา
ภูค
นะคะ
า
เป็นลานดูดาวนะคะทุกคนคะเป็นอุทยานนะคะ
า
ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ เมื่อกี้พระอาทิตย์ตกนะคะ เราถ่ายกันมานะคะ ตอนนี้เป็นเวลากำลังจะหกโมงเย็นแล้วค่ะ ตอนนี้อากาศกี่องศาคะ
น่าจะประมาณ
ประมาณลบแปดองศา ป๋าโจพูดหน่อยครับ เดี๋ยวให้ป๋าโจพูดหน่อย
เอ
เท่าไหร่ เท่าไหร่วะ
อ เท่าไหร่วะเท่าไหร่วะกูดูเท่าไหร่เท่าไหร่วะเท่าไหร่วะ
นี่
กี่องศาคะ
สิบหกสิบหก
สิบหกที่สิบหกก็เย็น ตอนเย็นเราจะดูดูดาวใช่ไหม
ใช่ครับผม เดี๋ยวตอนกลางคืนจะมีดูดาว แล้วก็แต่ตอนนั้นน่ะ
ความจริงพี่ก็
คือยืนนิ่งไม่ได้มันหนาว
เราจะต้องไปหาย่างอะไร
ในกล้องในกล้อง
มาก
กินกันก่อน
หนูอ่ะ
ไปหาย่างอะไรกิน
ใช่
ย่างอะไรกิน ย่างอะไรคะ
หายังอะไร
ก่อนดูดาวเดี๋ยวไปดูดวงกันก่อนนะ
ย่างหมูย่างย่างไก่ได้ครับ
ป่าโจบอกจะพาไปจับหมูป่าข้างล่างขึ้นมาย่างนะคะ
ไปเฮียคนละเล่มกับผม
หมูป่าเหรอ
กล้วย
นั่นแหละค่ะทุกคนก็ไปบอกลาหน่อยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คือคืนคือคืนบ๊ายบายไอเจิดไม่สนใจเลย
TikTok อะไร ฮะบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย